วันตรุษจีน 2568 ตรงกับวันไหน วันตรุษจีน วันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน ถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญที่สุดของคนจีนค่ะ วันไหว้เทพเจ้าขึ้นสวรรค์คือ วันพฤหัสที่ 23 มกราคม 2568 วันจ่ายคือวันจันทร์ที่ 27 มกราคม 2568 ค่ะ วันไหว้สิ้นปี หรือวันไหว้รับไฉเจียงเอี้ยะ คือวันอังคารที่ 28 มกราคม 2568 ค่ะ วันตรุษจีน หรือวันออกเที่ยว หรือวันที่เราเรียกกันว่าวันชิวอิกค่ะ คือวันพุธที่ 29 มกราคม 2568 ค่ะ วันไหว้รับเทพเจ้าลงมาจากสวรรค์ คือวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ แอนนี่ก็ขอมาแบ่งปันความรู้ เรื่องวันสำคัญช่วงเทศกาลตรุษจีน 2568 ให้เพื่อนๆได้ฟังดังนี้ค่ะ แอนนี่ก็ขอให้เพื่อนๆ ได้มีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ